ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เชิญพวงมาลาพระราชทาน วางหน้าหีบศพจ่าสิบตำรวจประวัติพลหงษา ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบินเล็กตกทะเล วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ บ้านเลขที่ เจ็ดสิบหก หมู่หนึ่ง บ้านโคกล่าม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายชัชวาลเบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เชิญพวงมาลาพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ วางหน้าหีบศพของจ่าสิบตำรวจประวัติพลหงษา ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบินเล็กตกทะเล ขณะปฏิบัติภารกิจทดสอบการบินที่จังหวัดเพชรบุรี โดยมีพลตำรวจตรีภูมิวิทย์เวชกามา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอจตุรพักตรพิมาน เพื่อนข้าราชการตำรวจ ตลอดจนญาติและครอบครัวร่วมในพิธี ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความเศร้าโศก ทั้งนี้ตำรวจทั้งหกนายที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ ได้รับการปูนบำเหน็จเลื่อนขั้นเงินเดือน ตั้งแต่จ่าสิบตำรวจเป็นพลตำรวจเอก พร้อมมอบเงินช่วยเหลือตั้งแต่ สามแสน บาทจนถึง สองล้านหกแสน บาท รวมทั้งได้รับสิทธิ์บรรจุทายาทเข้ารับราชการตำรวจ